ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาลองคลี่ปมเรื่องการจัดซื้อปุ๋ยครั้งหนึ่งในอดีตกันค่ะ ดูเหมือนจะเริ่มจากเรื่องง่าย ๆ อย่างสีของเม็ดปุ๋ย แต่ว่ามันกลับบานปลายไปถึงเรื่องกระบวนการผลิต ราคาแล้วก็มีการตรวจสอบของภาครัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ครับ ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ยดูเหมือนจะอยู่ที่ความไม่เข้าใจ หรืออาจจะเป็นความสงสัยเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของปุ๋ยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อตัวอย่างปุ๋ยของผู้เข้าร่วมประมูลรายหนึ่งนะครับ มันมีถึงสองสีปนกัน คือมีทั้งสีน้ำตาลกับสีเขียว
ค่ะ พอมีสองสีก็เลยเกิดคำถามใหญ่ตามมาเลยว่า เอ๊ะ นี่มันปุ๋ยประเภทไหนกันแน่ แล้วผลิตยังไง แล้วราคาที่เสนอมาเนี่ย มันสมเหตุสมผลหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำถามมาเป็นชุดเลย
ข้อมูลที่เรามีวันนี้เนี่ยมากับบทสนทนาที่ให้รายละเอียดค่อนข้างลึกนะคะ จากคนที่อยู่ในแวดวงแล้วก็พอจะทราบข้อเท็จจริงเบื้องหลังอยู่บ้าง เดี๋ยวเราลองมาสำรวจกันค่ะว่า ปมเรื่องปุ๋ยสองสีนี้ แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วมีแง่มุมทางเทคนิคอะไรที่เราควรรู้บ้าง เพื่อให้เข้าใจภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นนะคะ จุดเริ่มต้นเลยคือตอนที่ปปชนะคะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เข้ามาตรวจสอบการประมูลปุ๋ยสูตร 20-8-20 เมื่อปี 2553 ใช่ไหมคะ แล้วก็พบว่าตัวอย่างปุ๋ยของบริษัทคู่แข่งรายหนึ่ง ชื่อ GL Fertilizer ที่ส่งเข้าประกวดราคาเนี่ย ผลวิเคราะห์ออกมาว่ามีทั้งเม็ดสีน้ำตาล แล้วก็สีเขียวปนกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ที่ทำให้เกิดข้อสงสัยขึ้นมา
ถูกต้องครับ ตรงนั้นเลยเพราะว่าในขณะเดียวกันเนี่ยบริษัทที่ชนะการประมูลไปคือ Granular Holdings สินค้าของเขาเป็นสีน้ำตาลล้วนเลย ซึ่งเป็นสีปกติของปุ๋ยที่ผลิตด้วยวิธีที่เรียกว่าปั้นเม็ด ในยุคนั้นนะครับ พอปปชไปเห็นว่า เอ๊ะ ของคู่แข่งมีสองสี ก็เลยเกิดคำถามว่า หรือว่าปุ๋ยของ GL Fertilizer เนี่ยอาจจะเป็นปุ๋ยเบลน bulk blend
ซึ่งถ้าเป็นปุ๋ยคนละประเภทกันจริงๆเนี่ย การแข่งขันด้านราคา ก็อาจจะไม่เป็นธรรมหรือเปล่าคะเพราะว่าต้นทุนมันต่างกันเยอะ
ประเด็นนั้นเลยครับ ใช่เลย ต้นทุนการผลิตนี้ต่างกันพอสมควรเลยครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยบริษัท Granular Holding ที่ชนะการประมูลไป เขาใช้เทคโนโลยีการผลิตแบบปั้นเม็ด หรือ granulation ซึ่งถ้ามองย้อนไปในปี 2553 นะครับ ถือว่ายังมีไม่กี่โรงงานในไทยนะที่ทำแบบนี้ได้
อ๋อเหรอคะ
ครับ ส่วนใหญ่ยังเป็นการนำเข้าปุ๋ยปั้นเม็ดสำเร็จรูปจากต่างประเทศมาขายกันมากกว่า
แล้วกระบวนการปั้นเม็ดเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ฟังดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าแบบอื่น
หลักการคืออย่างนี้ครับ เขาจะนำแม่ปุ๋ยหลักๆ ที่ให้ธาตุอาหาร NPK คือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ซึ่งปกติมันก็จะมีสีต่างกันอยู่แล้ว อย่างเช่นขาวเหลืองหรือแดงส้มอะไรแบบนี้ครับ เอามาบดให้ละเอียดมากๆก่อน
บดละเอียดเลย
ดินที่มีสีออกเทาๆดำๆหน่อยนะครับ
อ๋อ แล้วใส่ฟิลเลอร์ที่เป็นดินเข้าไปทำไมคะ เพื่อให้ครบสูตรเหรอคะ
หลักๆ ก็ใช่ครับ เพื่อให้สัดส่วนธาตุอาหารมันตรงตามสูตรที่ระบุไว้ อย่างเช่น 28 20 แล้วก็ยังช่วยควบคุมความชื้นด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยคือฟิลเลอร์ดินนี่แหละครับ ที่เป็นตัวกลบสีเดิมของแม่ปุ๋ยต่าง
อ๋อ
ๆ ทำให้ไม่ว่าจะใช้แม่ปุ๋ยสีอะไรมาผสมกันพอผ่านกระบวนการนี้แล้วเนี่ย ผลิตภัณฑ์สุดท้ายมันมักจะออกมาเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันหมดเลยครับ ถ้าใช้ดินเป็นฟิลเลอร์นะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ จากนั้นก็เอาส่วนผสมที่บดละเอียดแล้วเนี่ยไปเข้าเครื่องปั้นเม็ดเหรอคะ
ถูกต้องครับ เข้าสู่กระบวนการทำให้เป็นเม็ด อาจจะผ่านท่อร้อน ท่อเย็น แล้วก็ต้องมาคัดขนาดให้ได้มาตรฐานตามที่พรบปุ๋ยกำหนดไว้ คือประมาณ 2-4 มิลลิเมตร
ค่ะ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้ต้องใช้เครื่องจักรเฉพาะทางที่มีราคาค่อนข้างสูงมากนะครับ แหล่งข้อมูลเขาประเมินว่าน่าจะหลักร้อยล้านบาทเลยในสมัยนั้น
โห 100 ล้าน
ครับทำให้ต้นทุนการผลิตปุ๋ยแบบปั้นเม็ดเนี่ยมันสูงกว่าอีกวิธีหนึ่งอย่างชัดเจนเลยครับ
โอเคค่ะ พอเห็นภาพกระบวนการปั้นเม็ดแล้ว ทีนี้มาดูปุ๋ยเบลนที่ปปชสงสัยบ้างดีกว่าค่ะ มันต่างกันยังไงแล้วทำไมถึงถูกกว่าคะ
อ๋อ ปุ๋ยเบลนหรือ bulk blending เนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยครับ หลักการคือแค่นำแม่ปุ๋ยแต่ละชนิดที่เป็นเม็ดอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ คือเป็นเม็ดๆมาอยู่แล้ว
ใช่ครับ เอามาเทรวมกัน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตามสัดส่วนที่ต้องการ เหมือนเราทำขนมถั่วรวมมิตรอะไรทำนองนั้นเลยครับ ไม่ได้มีการบดละเอียดแล้วปั้นขึ้นรูปใหม่ให้ทุกอย่างมันรวมเป็นเนื้อเดียวกันในเม็ดเดียวเหมือนวิธีแรก
อ๋อ เข้าใจง่ายเลยค่ะ แค่เอาเม็ดปุ๋ยสำเร็จรูปแต่ละสีมาคลุกๆรวมกัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย กระบวนการมันไม่ซับซ้อน เครื่องจักรก็ไม่จำเป็นต้องล้ำสมัยหรือว่าแพงเข้าแบบปั้นเม็ดนะครับ แหล่งข้อมูลเขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า เครื่องจักรสำหรับทำ bulk blend เนี่ยอาจจะลงทุนแค่หลักล้าน หรือถ้าเป็นโรงใหญ่หน่อยก็อาจจะไม่เกิน 30 ล้านบาท
ค่ะ
เทียบกับหลักร้อยล้านของ granulation แล้ว โอ้โห ต่างกันเยอะมากครับ ต้นทุนมันก็เลยต่ำกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย
แล้วถ้าเป็นปุ๋ยเบลนแบบนี้ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่า ก็น่าจะยังพอเห็นสีเดิมของแม่ปุ๋ยแต่ละตัวแยกกันอยู่ได้ใช่ไหมคะ เช่นอาจจะเห็นเม็ดสีขาว เม็ดสีเหลือง เม็ดสีแดงปนๆกันไป
โดยทั่วไปก็เป็นแบบนั้นครับ หรือบางทีผู้ผลิตอาจจะใส่ฟิลเลอร์ลงไปคลุกด้วยเหมือนกัน เพื่อปรับสูตร แต่ว่าหัวใจสำคัญคือมันเป็นการคลุกเคล้า blending ไม่ใช่การปั้นเม็ด granulation ให้เป็นเนื้อเดียวกันในทุกเม็ด ลักษณะทางกายภาพแล้วก็ต้นทุน มันก็เลยต่างกันครับ
โอเคค่ะ ชัดเจนเรื่องความแตกต่างของปุ๋ย 2 ประเภทนี้แล้วนะคะ กลับมาที่ปมหลักของเราค่ะ ปุ๋ยของคู่แข่ง GL Fertilizer ที่มีทั้งสีน้ำตาลและสีเขียวเนี่ย ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ใช่ปุ๋ยเบลนราคาถูกอย่างที่ปปชสงสัย หรือว่าเป็นอย่างอื่น
ตรงนี้มีข้อมูลแล้วก็ข้อสังเกตที่น่าสนใจมากครับ อย่างแรกเลยที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็นเนี่ยคือเรื่องใบอนุญาตของบริษัท GL Fertilizer เองครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีใบอนุญาตผลิตก็จริง แต่พอดูในรายละเอียดแล้วเนี่ย มันกลับระบุชัดเจนว่าเป็นการแบ่งบรรจุ repackaging เท่านั้นครับ
เอ๊ะ การแบ่งบรรจุนี่มันไม่ใช่การผลิตเหรอคะ มันต่างกันยังไงในทางกฎหมายคะ
ต่างกันครับ คือตามข้อมูลที่ได้คุยกันมานะครับ ถ้าใบอนุญาตระบุแค่แบ่งบรรจุเนี่ย หมายความว่าบริษัททำได้แค่เพียงนำเข้าปุ๋ยสำเร็จรูปมา อาจจะมาในถุงใหญ่ๆ แบบ jumbo bag 1,000กิโลกรัม แล้วก็นำมาแบ่งใส่ถุงย่อยขนาดเล็กที่โรงงานของตัวเอง
อ๋อ
แหล่งข้อมูลบอกว่าโรงงานอยู่แถวสมุทรเจดีย์นะครับ เพื่อจะจำหน่ายต่อเท่านั้นเอง ไม่สามารถติดตั้งเครื่องจักรเพื่อผลิตปุ๋ยเองได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบปั้นเม็ด หรือแม้แต่แบบ blend ก็ทำไม่ได้
อ้าว
ครับ ถ้าจะทำ blend เองก็ต้องมีใบอนุญาตผลิตที่ระบุว่าเป็นการผลิตแบบผสมคลุกเคล้าอีกแบบหนึ่งเลย
อ้าว ถ้างั้นตามข้อมูลนี้ก็แปลว่า GL Fertilizer ไม่น่าจะสามารถผลิตปุ๋ย blend เองได้ตามกฎหมายณตอนนั้นหรือเปล่าคะ
เออ ถ้าพิจารณาจากประเภทใบอนุญาตก็ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ซึ่งนี่เป็นจุดที่ทำให้ทฤษฎีเรื่องปุ๋ย blend เนี่ย มันเริ่มดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วสีเขียวมันมาจากไหนทำไมถึงมีสองสี
นั่นสิคะ
บทสนทนาจากแหล่งข้อมูลเขาได้เสนอสมมุติฐานที่น่าสนใจไว้อันหนึ่งครับ เรียกว่า ทฤษฎีการสร้างเอกลักษณ์ด้วยการสเปรย์สี
สเปรย์สี
ใช่ครับ คือมีความเป็นไปได้ว่าเดิมทีเนี่ย GL Fertilizer นำเข้าปุ๋ยปั้นเม็ด สีน้ำตาลตามปกติมาก่อน ซึ่งอันนี้ก็สอดคล้องกับข้อมูลที่บริษัทเขาเคยขึ้นทะเบียนสูตรนี้ไว้ครั้งแรกกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ ว่าเป็นสีน้ำตาล
ค่ะ แต่ต่อมาอาจจะอยากให้ปุ๋ยตัวเองดูแตกต่างหรือยังไงคะ
ใช่ครับ อาจจะเพื่อสร้างความแตกต่าง หรือสร้างเอกลักษณ์ให้แบรนด์ หรือที่เรียกว่า branding นะครับ ก็เลยไปสั่งปุ๋ยปั้นเม็ดล็อตใหม่จากโรงงานในต่างประเทศ
อ๋อ สั่งจากต่างประเทศ
ครับ มีการพูดถึงความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น TMK Fertilizer ในมาเลเซีย ที่เขามีการสเปรย์สีเขียว เคลือบผินเม็ดปุ๋ยมาให้เลย
อ๋อ คล้ายๆ กับที่เราเคยเห็นปุ๋ยสูตรเสมอ 15 15 15 บางยี่ห้อเขาทำเป็นสีฟ้าหรือสีชมพู เพื่อให้คนจำยี่ห้อได้ง่าย ๆ แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย การสเปรย์สีแบบนี้ไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางเคมี หรือธาตุอาหารในปุ๋ยนะครับ มันเป็นแค่การเคลือบสีที่ผิวภายนอกเพื่อความสวยงาม หรือให้ผู้บริโภคจดจำแบรนด์ได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
แล้วพอถึงวันยื่นซองประกวดราคาทาง GL Fertilizer ก็อาจจะส่งตัวอย่างไปทั้งสองแบบเลย คือทั้งล็อตสีน้ำตาลเดิมที่เคยนำเข้ามา กับล็อตสีเขียวใหม่ที่เพิ่งสั่งมา
ส่งไปสองแบบเลย
อาจจะด้วยเหตุผลว่าอยากแสดงว่ามีสินค้าทั้งสองแบบ หรืออาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนบางอย่าง หรือแค่อยากนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขาอะไรทำนองนั้นครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้างั้นถ้ามันเป็นไปตามทฤษฎีนี้จริง ๆ เนี่ย ก็แปลว่าปุ๋ยทั้งสองสี คือทั้งสีน้ำตาลและสีเขียวของ GL Fertilizer ก็ยังคงเป็นปุ๋ยปั้นเม็ดทั้งคู่เลยสิคะ แค่สีมันต่างกันเพราะล็อตหนึ่งถูกสเปรย์สีมา ไม่ใช่ปุ๋ยเบลนที่ต้นทุนถูกกว่าอย่างที่ปปชสงสัย
ถูกต้องครับ ถ้าเป็นไปตามสมมุติฐานนี้จริง ๆ นะครับ ก็จะหักล้างข้อสงสัยสำคัญของปปช ได้เลย เพราะมันคือปุ๋ยประเภทเดียวกันกับของผู้ชนะ คือเป็น granulation เหมือนกัน แค่สีมันต่างกันจากการเคลือบสี ไม่ใช่ปุ๋ยคนละชนิด bulk blend ที่มีต้นทุนการผลิตถูกกว่ามาก ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็จะส่งผลไปถึงประเด็นเรื่องราคาด้วยครับ
พูดถึงเรื่องราคาพอดีเลยค่ะ เพราะก็มีการกล่าวหาเหมือนกันว่า ราคาที่ Granular Holding ชนะประมูลไปที่ประมาณ 18,700 บาทต่อตันเนี่ย มันดูสูงเกินไปหรือเปล่า เพราะมีเสียงร้องเรียนมาว่า ราคาตลาดณวันนั้นควรจะอยู่ที่ประมาณ 16,000 บาทต่อตันเท่านั้นเอง ประเด็นนี้มีคำอธิบายยังไงบ้างคะ
ครับ ทางผู้ให้ข้อมูลในบทสนทนาเขาได้ชี้แจงเบื้องต้นกับกปชไปในทำนองว่า ราคา 16,000 บาทต่อตันที่มีการอ้างถึงนั้นนะครับ น่าจะเป็นราคาของปุ๋ยเบลนในตลาดทั่วไปในเวลานั้น ซึ่งอย่างที่เราคุยกันไปแล้วว่ามันมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า
อ๋อค่ะ ในขณะที่ราคา 18,700 บาท เป็นราคาของปุ๋ยปั้นเม็ด ที่ Granular Holding ผลิตเอง ซึ่งมีต้นทุนสูงกว่า
ใช่ครับ แหล่งข้อมูลเขาอ้างว่าต้นทุนการผลิตของปุ๋ย 2 ประเภทนี้ ต่างกันประมาณ 3,000 บาทต่อตันเลยนะครับ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ราคา 18,700 บาทนี้ ไม่ใช่ราคาหน้าโรงงานเฉยๆ
อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ
ครับ แต่มันเป็นราคาที่รวมค่าขนส่งไปส่งมอบณจุดต่างๆ ทั่วประเทศ ตามเงื่อนไขการประมูลหรือ TOR ของสกย นะครับ คือสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่จัดซื้อในครั้งนั้นแล้วเรียบร้อย
อ๋อ รวมค่าส่งทั่วประเทศแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งค่าขนส่งทั่วประเทศนี่ก็เป็นต้นทุนที่สูงพอสมควรเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งถ้าจะตรวจสอบกันจริง ๆ เนี่ย ข้อมูลเรื่องราคาวัตถุดิบนำเข้า หรือว่าราคาปุ๋ยประเภทต่างๆ ณ ช่วงเวลานั้น ก็สามารถหาหลักฐานมายืนยันได้ใช่ไหมคะ จากเอกสารศุลกากร หรือจากวารสารราคาปุ๋ยสากลอย่าง Fertilizer Week ที่มีการอ้างถึงในบทสนทนาด้วย
ถูกต้องครับ ข้อมูลพวกนี้สามารถใช้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้เลย เพื่อพิสูจน์ว่าราคาวัตถุดิบ และราคาปุ๋ยปั้นเม็ดในตลาดโลกณเวลานั้นเป็นเท่าไหร่กันแน่ แล้วราคาที่ Granular Holding เสนอไปนั้น มันสมเหตุสมผลกับต้นทุนและประเภทของสินค้า รวมถึงเงื่อนไขค่าขนส่งหรือไม่ ไม่ใช่การตั้งราคาที่สูงเกินจริง เพื่อจะไปเอื้อประโยชน์ให้ใครครับ
นอกจากเรื่องสีกับราคาแล้ว มีข้อสังเกตอื่น ๆ ที่น่าสนใจจากบทสนทนาอีกไหมคะ
มีประเด็นเล็กๆ ครับ แต่ก็น่าสนใจเหมือนกัน คือเรื่องโลโก้บนกระสอบปุ๋ยครับ กระสอบที่ Granular Holding ใช้ส่งมอบเนี่ย มีการพิมพ์โลโก้ถึง 2 ตราเลย คือมีทั้งโลโก้ของบริษัทตัวเองที่เป็นตราหมีคู่นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของสกย ซึ่งเป็นหน่วยงานผู้จัดซื้ออยู่บนกระสอบเดียวกันเลย
อ้าวเหรอคะ ปกติแล้วการเปลี่ยนแปลงดีไซน์กระสอบ โดยเฉพาะการเพิ่มโลโก้หน่วยงานอื่นเข้ามาเนี่ย มันต้องขออนุญาตใหม่ไหมคะ
ตามหลักการแล้วการเปลี่ยนแปลงรูปแบบฉลากหรือกระสอบ ควรจะต้องแจ้ง แล้วก็อาจจะต้องดำเนินการด้านทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรใหม่นะครับ แต่ว่าในบทสนทนามีการคาดการณ์กันว่า กรณีนี้อาจจะเป็นการอนุโลมจากทางกรมวิชาการเกษตร
อ๋อ อาจจะอนุโลม
ครับ เพราะว่าเป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงานของรัฐ คือสกย แล้วก็มีวัตถุประสงค์ชัดเจน คือเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร อาจจะมองว่าเป็นกรณีพิเศษที่ไม่ใช่การทำเพื่อการค้าปกติอย่างเดียวก็ได้ครับ
เข้าใจค่ะ แล้วก็มีเรื่องการใช้คำศัพท์ทางเทคนิคให้ชัดเจนด้วยใช่ไหมคะ ที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมา
ใช่ครับ อันนี้เป็นคำแนะนำจากอาจารย์อรรถสิทธิ์ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านปุ๋ย แล้วก็เป็นอุปนายกสมาคมการค้าปุ๋ยและธุรกิจการเกษตรไทยด้วย ท่านเสนอว่าเพื่อลดความสับสนในอนาคตเนี่ย ควรจะเรียกปุ๋ยที่เกิดจากการปั้นเม็ด หรือการทำให้เป็นเม็ดจากหอสูงว่า granulation ไปเลย
Granulation
ครับ ส่วนปุ๋ยที่เกิดจากการนำแม่ปุ๋ยมาผสมคลุกเคล้ากัน ก็ให้เรียกว่า bulk blending
Bulk blending
ใช่ครับ จะได้ชัดเจนแยกประเภทกันไปเลย อาจจะเลี่ยงการใช้คำว่าปุ๋ยเชิงผสม หรือ compound fertilizer ไปก่อน เพราะในอดีตเนี่ยคำนี้มันถูกใช้เรียกปนๆกันไปทั้งสองแบบเลยครับทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย
เข้าใจเลยค่ะ ใช้ granulation กับ bulk blending ไปเลย ชัดเจนดีค่ะ
อ้อมีข้อสังเกตหนึ่งครับ ที่ช่วยสนับสนุนทฤษฎีเรื่องสเปรย์สีได้เหมือนกัน คือถ้าปุ๋ยของ GL Fertilizer เป็น bulk blend จริง ๆ นะครับ แล้วใช้แม่ปุ๋ย 3 ตัวคือ NPK ตามสูตร 20 8 20 เนี่ย ก็น่าจะมีเม็ดปุ๋ย 3 สีปนกันถูกไหมครับ ถ้าไม่ใส่ฟิลเลอร์นะ หรือถ้าใส่ฟิลเลอร์ดินก็ควรจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
การที่มันมีแค่ 2 สีคือน้ำตาลกับเขียวเนี่ย มันดูไม่ค่อยสอดคล้องกับธรรมชาติของ bulk blend เท่าไหร่ แต่กลับไปสอดคล้องกับทฤษฎี granulation 2 ล็อตมากกว่า คือล็อตสีน้ำตาลธรรมชาติ กับล็อตที่สเปรย์สีเขียวมานะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันวันนี้ ดูเหมือนว่าปมปัญหาเรื่องปุ๋ยสองสีของ GL Fertilizer ที่ทำให้ปปชเข้ามาตรวจสอบเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่บริษัทนำเข้าปุ๋ยประเภทปั้นเม็ด หรือ granulation มา 2 ล็อต ซึ่งล็อตหนึ่งเป็นสีน้ำตาลตามธรรมชาติ และอีกล็อตหนึ่งถูกสเปรย์สีเขียวมาจากโรงงาน เพื่อสร้างความแตกต่างของแบรนด์ มากกว่าที่จะเป็นปุ๋ย blend bulk blend ที่มีต้นทุนถูกกว่าอย่างที่ถูกตั้งข้อสงสัยในตอนแรกนะคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นไปในทางนั้นมากกว่าแล้วพอเราเข้าใจว่าเป็นปุ๋ยปั้นเม็ดเหมือนกันแล้วเนี่ย ประเด็นเรื่องราคาที่ตอนแรกดูเหมือนสูงกว่าราคาอ้างอิงก็สามารถอธิบายได้ด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงกว่าของเทคโนโลยี granulation เมื่อเทียบกับ bulk blend นะครับ รวมถึงภาระค่าขนส่งทั่วประเทศที่รวมอยู่ในราคาประมูลด้วย
ค่ะ
การเปรียบเทียบราคาเนี่ยก็เลยต้องดูที่ประเภทสินค้าแล้วก็เงื่อนไขให้รอบด้านจริง ๆ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขราคาเพียงอย่างเดียว
เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะว่า ความเข้าใจในรายละเอียดทางเทคนิคเฉพาะทางเนี่ยมันสำคัญมากจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระบวนการผลิต ข้อกำหนดในใบอนุญาต หรือแม้แต่ความหมายของคำศัพท์เฉพาะต่างๆ การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือว่าการตีความโดยขาดความเข้าใจในรายละเอียดพวกนี้เนี่ยอาจนำไปสู่ความเข้าใจผิด ข้อสงสัย แล้วก็ข้อกล่าวหาที่บานปลายได้ง่ายๆเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ชี้ให้เห็นความท้าทายในโลกปัจจุบันเลยนะครับ ที่ข้อมูลมันมีความซับซ้อนและก็เฉพาะทางมากขึ้น การที่ผู้เกี่ยวข้องฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิต ผู้ซื้อ หน่วยงานกำกับดูแล หรือแม้แต่สาธารณชนเอง จะมีความเข้าใจในรายละเอียดทางเทคนิคที่ตรงกันเนี่ย มันสำคัญอย่างยิ่งเลยครับ เพื่อป้องกันความขัดแย้งที่อาจจะเกิดจากความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไป แล้วก็ทำให้การตัดสินใจต่างๆ เนี่ย มันตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ถูกต้องจริง ๆ
และทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดนะคะว่า ในเมื่อความรู้เฉพาะทางมันมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ เราจะมีวิธีลดช่องว่างทางความรู้ หรือว่าจะสร้างความเข้าใจร่วมกันในเรื่องเทคนิคที่ซับซ้อน ระหว่างฝ่ายต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างไรบ้างคะ เพื่อให้กระบวนการต่างๆ อย่างเช่น การจัดซื้อจัดจ้าง หรือว่าการตรวจสอบเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใสแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
เป็นคำถามที่น่าขบคิดต่อจริง ๆ ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ